ฝาก สินค้าแอดด้วยนะคะแจ่วบองขนาด 250 กรัมกระปุกละ 85 บาท รวมค่าส่ง บวกค่าส่ง 40 บาท จะมีแบบดิบแบบดิบก็จะเป็นตัวตอนๆเนี่ยค่ะ เป็นแบบดิบแล้วก็แบบสับแบบสับนี่จะเป็นแบบสุกนะ ขนาด 250 กรัม 85 บาท กระปุกใหญ่มากนะคะกระปุกใหญ่มาก แล้วก็จะมีไส้กรอกไส้กรอกนี่แพ็คละ 100 บาท ใน1แพ็คจะมี 10 อัน 100 บาท บวกค่าส่ง 40 บาท 3 เป็นแหนมหมู 1แพ็คจะมี 10 อัน แพ็คละ100เหมือนกันนะคะ เหมาจ่ายค่าส่งถ้า 3 อย่างเหมาจ่ายไปเลย 40 บาท แต่ว่าถ้าอันเดียวก็ 40 บาทเหมือนกันนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจหลานยายนะ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ เพจหลานยาย หรือว่า add ไลน์ add มาก็ได้นะ OUM 25201977 หรือเข้าไปดูสินค้าได้ที่เพจหลานยายนะคะ ว่ามีอะไรเดี๋ยวแอดจะลงรายละเอียดให้ นะคะ
เมื่อรักไร้ค่าจึงหอบช้ำมาที่วัด วายอ นับหลักกิโล มหาวิธีปลดหนี้รักเศร้า ริมหาดกระทิงสนามชัยเขตเมืองฉะเชิงเทรา แผ่นดินนาคาเมืองเก่าที่ใครใครเขาต่างมาขอพร หลวงพ่อปลดหนี้พระยาชมพูพ่อปู่นาคา เจ้าแสนคำฟ้าใจมีน้ำตาลูกจึงมาอ้อน แฟนลูกที่คบวันนี้ต้องจบเขามีรักซ้อนนี่ช้ำมาทวงมากร่อนหัวใจร้อนร้อนจุกก้อนน้ำตา อย่าโกรธลูกนะหากมีน้ำตาเวลาขอพรหนี้สินเงินทองเดือดร้อนยังมีแรงผ่อนยังมีเวลา แต่เป็นหนี้ช้ำภาพแฟนคบซ้อนมันล้อนชีวาหลวงพ่อปลดหนี้เจ้าค่ะปลดหนี้น้ำตา จากใจลูกที กอดรักไม่ได้ ก็ขอกอดใจไม่ให้เซโซ พลังวายโย เป่าใจเข้มแข็ง